และตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ปราสาทเมืองต่ำกันนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว เย้ เราจะไปปราสาทเมืองต่ำก่อน ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะแต่ว่าสู้ เฮ้ยหนึ่ง ข้างทางก็จะมีของขายแบบนี้นะคะ จะไป เดินเล่นที่ปราสาทเมืองต่ำแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ค่อยจะกลับไปทำงานต่อกันค่ะ ข้างทางก็จะมีของขายเสื้อขายแบบนี้เลย และตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ปราสาทเมืองต่ำเรียบร้อยแล้ว จะเดินขึ้นไป เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ห้องมีร่มแล้วเย็นขึ้นมาหน่อย นี่ค่ะ เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อืม ถ้าเข้ามาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็จะมี อู้สวยนะ ไม่รู้ว่าเคยมาไหม ภาพแกะสลักไหนล่ะคะ นี่ภาพแกะสลักคือมันแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะเดินเข้ามาตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวจะให้ดูสิ่งที่สวยงามค่ะ นี่ ข้างในของปราสาทเมืองต่ำ สวยมาก มันน่าจะเคยมาตอนเด็กๆนะคะ ค่ะข้างแคบเดินระวังนะ นี่นะคะจะเป็นบ่อน้ำตรงนี้ น้ำปราสาทเมืองต่ำ ว้าว นี่คือข้างในค่ะ สวยอยู่แต่ร้อน
เธอไม่เอาหมวกมาด้วย
หาร่ม เออใช่ลืมเอาหมวกออกมา
ต้นไม้ใหญ่
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ มีต้นไม้ค่อนข้างใหญ่ค่ะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรแน่
บัง
ตรงนี้ห้ามนั่งนะคะติดป้ายไว้ด้วย เราจะพาขึ้นไปเดินขึ้นไปดูตรงนี้ เดินขึ้นไปโห บันไดค่อนข้างที่จะชันมากและเล็ก สุดๆต้องต้องเดินระวังหน่อยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชันแล้วก็ เล็กนิดเดียว นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้จะเย็นหน่อยเพราะว่าอยู่ในร่มนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ฮ่า สวยมาก ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ บ๊ายบาย